การอธิบายผลคูณคาร์ทีเซียน หลังจากทราบนิยามของผลคูณคาร์ทีเซียนไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง เข้าใจกันหรือเปล่า ถ้ายังงงๆอยู่ลองมาดูแผนภาพนี้เพื่อเพิ่มความเข้าใจกันเถอะ ให้เซต A เท่ากับเซตของ 1 2 3 และเซต B เท่ากับเซตของก และข ดังนั้น A คูณ B จะเท่ากับเซตของคู่อันดับที่สมาชิกตัวหน้าเป็นสมาชิกของเซต A และสมาชิกตัวหลังเป็นสมาชิกของเซต B โดยที่สมาชิกแต่ละตัวของเซต A จะต้องจับคู่กับสมาชิกทั้งหมดของเซต B ดังนั้นสมาชิกของ A คูณ B ก็คือ 1 จับคู่กับก ได้เป็นคู่อันดับ 1 ก 1 จับคู่กับข ได้เป็นคู่อันดับ 1 ข 2 จับคู่กับก ได้เป็นคู่อันดับ 2 ก 2 จับคู่กับข ได้เป็นคู่อันดับ 2 ข 3 จับคู่กับก ได้เป็นคู่อันดับ 3 ก และ 3 จับคู่กับข ได้เป็นคู่อันดับ 3 ข เป็นยังไงกันบ้าง เห็นภาพของผลคูณคาร์ทีเซียนเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วไปเรียนต่อกันเลย